สวัสดีครับเพื่อนๆจาก EP ที่แล้ว เราแนะนำให้ทำสาวมะกอจากมะกอที่สูง เราเก็บลูกไม่สะดวกเราทำสาวมะกอนะครับผมถ้าเราจะตัดทิ้งแล้วปลูกใหม่มันก็จะเสียเวลานะเรามีวิธีการทำสาวมะกอ โดยตัดต้นนะครับสูงจากพื้นประมาณ2คืบนะครับ อันนี้เรามาติดตามกันนะครับว่าคลิปที่แล้วที่ผมตัดต้นไปแล้วผ่านมาเป็นยังไง โดยปกติเนี่ยเราจะมาตัดแต่งกิ่งต้นใหม่ประมาณ2สัปดาห์ แต่พอดีที่ผ่านมาผมไม่ว่าง นะฮะนี่ผ่านมา1เดือนเนี่ยผ่านมา1เดือนต้นสูงขนาดนี้เลยฮะ เป็นศอกเลยนะครับมันสูงเกินไปนิดนึงนะฮะ ต้นมันก็จะแย่งอาหารถ้าเกิดเราเอาไว้ ประมาณ2สัปดาห์ต้นก็จะตรงอันนี้ฮะพอเราไว้นานเนี่ยต้นมันจะงอเนี่ยฮะ มันก็จะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับผม ลองมาดูอันนี้วิธีการเลือกกิ่งที่จะไว้นะครับต้นที่จะไว้เราจะไว้1ต้นนะครับ นะฮะอันแรกเลย ต้นที่ใกล้ตรงนี้ฮะ เนี่ยตรงเนี้ยประมาณ1เนี่ยยอดที่เราตัดไปประมาณ1คืบเราต้องเอาออกนะครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมัน เวลาต้นมันใหญ่นะครับ ต้นมันใหญ่เนี่ยมันก็จะหัก เพราะตัวนี้มันจะสามารถผุได้อีกเนี่ยมันจะหัก เราตัดทิ้งไปเลยครับเนี่ย เราเลือก ง่ายๆเลยครับต้นที่เราไม่ใช้ตัดทิ้งไปก่อนเลยครับ นะฮะ ต้นเล็กๆอันนี้กิ่งเล็กเล็ก เราก็ดูต้นที่สวยๆเอาไว้เนี่ยงอ เราตัดทิ้งไปเลยครับ เทคนิคของผมนะครับเราควร ไว้จากตรงนี้ประมาณ1คืบเพราะตรงนี้มันสามารถตายอีกนิดหน่อยเราไว้1คืบตรงนี้ประมาณกึ่งกลางเนี่ย กึ่งกลางต้นที่เราตัดเนี่ยมันจะแข็งแรงพอดีนะฮะที่ผมก็ดูไว้แล้วว่าผมจะเอานี้ไว้เนี่ยฮะ เพราะมันใหญ่นะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ดีก็เนี่ย ไม่ดีเล็กตัดทิ้งไปเลยครับ นี่ฮะ ตัดทิ้งไปเลยครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับเนี่ยกิ่งใหญ่แต่มันกิ่งใหญ่มากเลยนะครับแต่มันใกล้ กิ่งใหญ่โคนใหญ่น่าจะเอาไว้นะครับ แต่ไว้ไม่ได้เพราะมันใกล้นี้เกินไปเดี๋ยวมันผุไปมันก็จะทำให้ต้นล้มได้นะครับ เนี่ยประมาณ1คืบพอดีครับกึ่งกลาง นะฮะ ออกไปเลยครับเนี่ยฮะ นะฮะเป็นไงครับระยะเวลา1เดือนนะฮะเนี่ย เราได้มะกอต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับถ้าเรา เอาจากต้นเม็ดมาปลูกไม่มีโอกาสได้ขนาดนี้แล้วข้อดีของการทำสาวมะกอคือเนี่ย มะกอเนี่ยมันมีรากหาอาหารอยู่แล้วเนี่ยฮะเนี่ย รากของมันเนี่ย หาอาหารอยู่แล้วคือรากเดิมนะฮะจะทำให้มะกอต้นนี้โตไว และให้ผลผลิตไวกว่าเดิมมากเลยครับเนี่ยฮะ ง่ายๆการทำสาวมะกอฮะ นะฮะขอทบทวนนิดนึงนะครับ คือเราตัดจากพื้นเนี่ยพื้นเดินโคนต้นฮะ สูงประมาณ2คืบนะครับ ตัดเป็นเฉียงๆนะครับผม แล้วก็ไว้ประมาณ2สัปดาห์รดน้ำตามปกตินะครับ มะกอก็จะแตกเนี่ยฮะ ลำต้นใหม่ขึ้นมา ไม่ต้องกลัวตายนะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติของพืชเนี่ย เขาต้อง เมื่อรู้ว่า ต้นหลักที่หาอาหารไม่ได้ต้องพยายามแตกต้นใหม่ หรือยอดใหม่มา เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไว้นะครับเนี่ย อันนี้ เพื่อนเห็นไหมครับตอนนั้นโหต้นเต็มเลยครับเนี่ย แล้วเราก็มาเลือกไว้1ต้นที่เราดูว่าต้นแล้วแข็งแรงที่สุดเนี่ยฮะ เนี่ยก็จะออกดอกให้ผลผลิตเร็วนะครับผม การทำสาวมะกอง่ายๆก็มีแค่นี้ครับ นะฮะหากเพื่อนๆก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปเนี่ยฮะ ทำง่ายครับทำง่ายลองทำดูได้เลยครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามะกอมันสูงเนี่ย ยังไงเราก็ตัด เราก็เก็บลูกลำบากอยู่แล้ว มาทำสาวมะกอกันดูจะได้ไม่เสียเวลา นะครับมะกอที่เราปลูกขายหรือปลูกไว้กินเอง นะครับ ตามบ้านมันสูง เก็บไม่สะดวก เราก็มาตัดแต่งทำสาวมะกอให้มะกอออกต้นใหม่อย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้ผ่านไปเดือนเดียวเองนะครับ ต้นสวยขนาดนี้เลยนะครับผม หากเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกรปภพไร่คุณแหววทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเผื่อเพื่อนๆมีอะไรข้อเสนอแนะแนะนำก็พูดคุยกันมายินดีนะครับผมแลกเปลี่ยนความเห็นความรู้กัน นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม